สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็วันนี้สถานที่แปลกตาออกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำถ่ายอยู่ในรถนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่บ้านนะครับ ทางว่าพวกเพื่อนบ้านหรือว่าบ้านข้างๆเขาทำต่อเติม แล้วก็มันมีเสียงพวกเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยจะหาสถานที่เงียบๆในการถ่ายค่อนข้างยาก ก็เอาเป็นว่าก็เลยมาจบ ในการถ่ายที่รถนี้ก็รู้สึกว่าตามจริงแล้วมันก็ดีอีกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างเงียบ แล้วก็เสียงเงียบ แล้วก็ ค่อนข้าง private ดีนะครับ แบบไม่ได้มีเสียงรบกวน แล้วก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค วันนี้นะครับ คิดว่าสถานที่ก็น่าจะถ่ายทำได้แหละ ก็เลยจะมารีวิวรองเท้า On Loewe On ละกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮิตอยู่ในโซเชียลนะครับ ก็ตามจริงแล้วนะในส่วนของ Loewe โอ้ยโทษที Loewe On ครับ ก็มีออกมาแล้วสาม Edition ด้วยกันนะ ผมเคยรีวิวหรือว่าเคยใช้เนี่ยหนึ่งรุ่นด้วยกันก็คือจะเป็นรุ่น Loewe Cloud Venture นั่นเองนะครับ ก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ ตัวนั้น แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะ เป็น Cloudtilt หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันผ่านไปแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าในเว็บหรือว่าในหน้าร้านจะไม่มีจำหน่าย แล้วก็จะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมจะรีวิวให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ในส่วนของตัว Cloud Venture มาแล้วนะครับ ที่เป็น Loewe ก็พบว่า ก็ค่อนข้างชอบนะครับ แต่ว่าตามจริงแล้วว่าตอนนั้นจะซื้อสีขาวแล้วก็ อะไรยังไงไม่รู้ตัดสินใจไปซื้อสีดำนะครับ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าในการใช้หรือในการ look match ต่างๆเนี่ยคิดว่าสีขาวมันน่าจะเหมาะกับหลายลุคมากกว่า สีดำใส่ค่อนข้างยาก แต่ก็ข้อดีคือว่ามัน ค่อนข้างไม่เห็นรอยพวกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็เลยตัดสินใจขายไปนะครับ แล้วก็เลยมาซื้อ สองจุดศูนย์ ที่เป็นสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันบ้างว่าซื้อแล้วจะได้อะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากกล่องก่อนครับ อันนี้เป็นกล่อง Loewe On ที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นโลโก้ collab แบบนี้นะครับ ก็เป็นลายน่ารักน่ารักเนาะ อาจจะดูแบบ ที่เป็นในส่วนของความมินิมอลหน่อยๆ แล้วก็โค้งมนหน่อยๆ จากการที่เป็นสัญลักษณ์ On พวกกลมๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ กล่องเขาก็จะเขียนว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็เป็นไซส์อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Cloudtilt สองจุดศูนย์ สีขาวล้วนนะครับ ไซส์ สี่สิบสี่ นะครับ ส่วนตัวในการเลือกไซส์นะครับ อ่า บอกก่อนว่าให้ปกติสำหรับ On นะ ผมจะบวกประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ครึ่ง บวกขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตามจริงแล้วเป็นคนใส่เบอร์ สี่สิบสี่ อยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนั้นไปซื้อที่หน้าร้าน เขาไม่มีใหญ่กว่านี้ ไม่มี สี่สิบสี่จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องซื้อ สี่สิบสี่ มา คิดว่า สี่สิบห้า น่าจะหลวมเกินไปนะครับ ก็แนะนำให้บวกประมาณครึ่งไซส์นะครับ เนื่องจากว่าปกติพอใส่ไซส์ สี่สิบสี่ เนี่ย คิดว่ามันยัง อาจในส่วนของมุมเท้ามันยังชนในส่วนของหัวรองเท้าอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกคับนิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่าใช้ไปใช้ไปน่าจะขยายมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูในกล่องในกล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องนะเขาก็จะให้มาเป็นถุงผ้านะครับ ถุงผ้าก็หน้าตาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นถุงผ้าแบบนี้เนาะใส่หนึ่งถุงสำหรับหนึ่งคู่เลยนะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ในรถก็ค่อนข้างที่จะถ่าย อ่า ค่อนข้างที่จะแบบเบียดเสียดนิดนึงนะ คือรูปทรงของกระเป๋าเขาว่ามันจะออกรูปแบบคล้ายๆเหมือนเป็นกระเป๋าเป้เลยนะ คือสามารถที่จะคล้องหลังได้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับเด็กเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ แต่ถ้าผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้ชายไซส์อย่างผมเนี่ย มันใส่แล้วค่อนข้างอึดอัด คือมันจะติดชิดหลังไปเลย ทำให้มันไม่ค่อยที่จะเหมาะเอามาใช้กับเป็นเป้ได้นะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ ในส่วนของ material ที่เป็นผ้าเขาเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของ canvas ผ้าหนา แล้วก็ผ้าดิบค่อนข้างดี ข้างในก็จะเป็นบุผ้าแบบนิ่มๆนะครับ เป็นคนละ material กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลง detail แล้วก็สามารถเอามา apply ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากเป็นถุงใส่รองเท้านะครับ นอกจากนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัวอันนี้ให้ที่เป็นการ์ดใส่พวกใบเสร็จนะครับ แล้วก็เล็กน้อยนะครับ เป็นกระดาษห่อรองเท้ามาเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะบุเป็นเป็นโลโก้ Loewe On แบบนี้นะครับ ก็ให้ detail เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ก็จะดูขยับเป็นแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้นมากกว่า On ปกตินะครับ ประสบการณ์ผมเนี่ยมีรองเท้า On ประมาณ ห้าถึงหก คู่แล้วนะครับ แล้วก็พอดีว่ามีการ collab กับ Loewe ก็เลยซื้อมาเก็บสะสม แล้วก็เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ก็จะเป็นใส่ทำงานหรือว่าใส่ไปเดินเล่นเป็น sneaker สวยๆนะครับ ก่อนที่จะไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ขอคั่นรายการนิดนึงโดยการนำเสนอ Product ของผมนะครับ Salmon Snack Pastry and Bakery นะครับ ก็เป็นพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆนะครับที่ผมทำเองนะครับ โดยจุดเด่นของเราเนี่ยก็เราจะไม่ใช้พวกไขมันทรานส์ไม่ใช้น้ำมันอะไรต่างๆนะครับ ใช้เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรสชาติที่หวานน้อยนะครับทำให้ปราศจากความกังวลในเรื่องของน้ำตาลความหวานแล้วก็ไขมันไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะมีจุดเด่นอีกอย่างก็คือว่าความนุ่มฟูของเค้กนะครับ เค้กเราจะมีความนุ่มแล้วก็เบานะครับ ทานไม่แข็งไม่แน่นนะครับ แล้วก็มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รสชาติเลยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็แวะเข้าไปดูอุดหนุนได้นะครับ ในช่องทาง GrabFood นะครับ search ชื่อว่าอ่า Salmon Snack Pastry and Bakery นะครับ ก็ลอง search ดูอ่ากันได้นะครับ ก็ในราคาที่เริ่มต้นเพียงอ่าถ้วยละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นขนมเค้กเราก็จะเป็นแบบถ้วยนะครับ เหมาะกับการแบบพกพาหรือว่ากินทีละน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแบบเหมาะกับคนไลฟ์สไตล์สมัยนี้แหละ ก็ยังไงก็แวะไปอุดหนุนกันได้ครับ ขอฝากร้านด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูกันตัวที่ตัวรองเท้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มต้นจากด้านขวาเลยนะครับ ทาดาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรองเท้านะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์เขามาจะออกแนวความโค้งมนกลมๆ เหมือนโดนผึ้งต่อยบวมๆมาหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในส่วนของรองเท้า On Loewe เนี่ยก็คือตัวข้างหลังนะครับ ที่เป็นตัวคล้ายๆแบบ อ่าสายดึงที่มันติดอย่างนี้นะมันดูค่อนข้างเท่ดีแล้วเราใส่มันจะดูแบบเป็น ไม่รู้แหละชอบแบบที่มันมีแบบติ่งเหมือนสายออกมา ตรงนี้มันจะเขียนว่า Loewe แล้วก็ On มันก็ดูเท่ดีนะครับ ปกติผมไม่เคยมีรองเท้าอะไรที่มีแบบเป็น เชือกติดเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ ดูแปลกตาดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Cloudtilt หนึ่งก็น่าจะมีเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้คือ อ่าในส่วนของ appearance ด้านนอกเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานแล้วประมาณเกือบเดือนได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเลอะเทอะนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านที่ใส่รองเท้าออกไปนะครับ ด้านนอกก็จะเห็นในส่วนของโลโก้ที่เป็น Loewe แบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว Cloud Venture ที่เคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้โลโก้เขาเนี่ยจะมีความนูนขึ้นมาเป็น material ที่ค่อนข้างที่จะดูเหมือนเป็น โลโก้แล้วแบบ ติดกาวลงไปที่มันดูคงทนกว่าตัว Cloud Venture ที่เหมือนคล้ายๆเป็นลายปริ้นลงไป มันจะดูเหมือนน่าจะแบบ ขาดหรือว่าจางได้ง่าย แต่ว่าอันนี้ดูค่อนข้างที่จะทนมากกว่านะครับ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะตุจะอ่า โทษทีพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ material ที่ดูค่อนข้างต่างกัน ก็คือในส่วนของ texture ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนครับ ด้านบนก็จะคล้ายๆ rubber นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นผ้าปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าแบบเรียบๆนะครับ ก็เป็นในวัสดุที่เป็นผ้าหมดเลย แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโพลีเอสเตอร์มันก็น่าจะเป็นแบบเป็นยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามลักษณะเขา แล้วก็จะมีตัวส้นที่ค่อนข้างหนา เนื่องจาก Cloudtilt จะเป็นรุ่นที่ มีในส่วนของพื้นรองเท้าค่อนข้างหนาประมาณแปด ถ้า จำไม่ผิดเท่าที่อ่านนี้น่าจะประมาณแปดเซนด้วยกัน น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านในเว็บเขาเขียนว่าแปดร้อยกรัมครับ แต่ว่าใส่จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เบานะครับ แต่ก็จะหนักกว่าพวก Cloud Cloud ไฟว์ อะไรนิดนึง เพราะว่ามันมีความหนาของพื้นรองเท้าค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรก็จะมี On ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นรองเท้า แบบนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ด้านข้างที่เป็นด้านหันเข้าลำตัวนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ On แบบนี้ จะสลับกันระหว่างด้านนี้ที่เป็นแบรนด์ Loewe แล้วก็เป็น On นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ให้ดูไปนะครับ ก็จะค่อนข้างสวยนะครับ เป็นอ่าโลโก้ที่เป็นแท็บขึ้นมาแบบนี้เป็น Loewe กับ On นะครับ แล้วก็ด้านพื้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนก็ตรงที่เป็นแบบเนี้ย ก็จะมีในส่วนของโลโก้ที่เป็น Loewe กับ On นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลิ้นค่อนข้างหนาๆหน่อยนะ เป็นคล้ายๆแบบบุค่อนข้างแบบนุ่มนะครับ อันนี้คือด้านในนะ ด้านในก็จะมีคำว่า Loewe กับ On นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเขียนพวก รุ่นแล้วก็ไซส์รองเท้าไว้นะครับ ก็ด้านในแบบนี้ การที่เขาบุนิ่มๆเนี่ยมันก็ทำให้เราใส่สบายนะ ไม่เสียสีกับตัวตะตุ่มหรือว่าข้อเท้าอะไรนะครับ ก็ใส่ค่อนข้างดีเลย แต่ความที่เป็นสีขาวนะครับ อ่า เวลาเราใส่ถ้าเกิดถุงเท้าเราดำหรือว่าเท้าเราเลอะตรงนี้มันก็จะดำค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นรุ่นอื่นเนี่ยว่าจะเป็นสีกากี สีน้ำเงิน หรือว่าสีเขียว อ่า สีน้ำตาล ถ้าจำไม่ผิดก็จะแตกต่างกันไปตามตัว inner ด้านในตรงนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวชอบสีขาวนวลแล้วก็หายากสุดนะครับ ก็เลยคิดว่าสวยดีนะครับ น่ารักนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไม่คล้ายก็คือมุมในการแปะโลโก้ก็คล้ายๆกับตัว Cloud Venture นะครับ ด้านในนะครับ ด้านที่เข้าหาลำตัวจะเป็น Loewe แบบนี้ ส่วนด้านนอกที่เห็นที่คนข้างนอกเห็นก็จะเป็น On แบบนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่า pattern ในการแปะเขาก็จะเหมือนกันเลย คือด้านขวาเป็น Loewe ด้านซ้ายเป็น On นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเป็น On ด้านขวาเป็น Loewe ทำให้ถ้าเกิดคนอยากรู้ว่าเราใส่ Loewe เนี่ยก็จะมองเห็นจากด้านขวาเพียงแต่ ด้านเดียวนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายก็คล้ายๆกันเลยไม่มีอะไรนะครับ มาในส่วนของการทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของการทำความสะอาดเนี่ย ด้านหน้านะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นวัสดุคล้ายๆตัว rubber นิดนึงคล้ายๆกับที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะเป็นแบบยางๆหน่อย แต่ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ก็ค่อนข้างเลอะง่าย แต่ว่าเวลาทำความสะอาดก็ค่อนข้างที่จะเช็ดง่ายนะครับ ก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ หรือว่ายางลบลบรองเท้านะครับ สามารถเช็ดรอยก็ได้เหมือนกัน รวมทั้งในส่วนของตัวพื้นที่เป็นด้านข้างที่เป็นยางๆแบบนี้ ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด สะอาดได้เหมือนกันนะครับ ในส่วน ในส่วนของที่เป็นด้านที่เป็นผ้าหรือว่า material ที่เป็นดูเป็นผ้าๆอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของแปรงสีฟันชุบน้ำหมาดๆอะไรเงี้ย ก็สามารถขัดๆออกไปได้นะครับ แต่ก็ ไม่แนะนำให้ชุ่มมากก็มันจะทำให้รอยมันค่อนข้างที่จะออกยากนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนให้ดูทั้งหมดนะครับ ในส่วนของค่าตัวเขานะครับ ถ้าหลายๆคนดูที่เว็บนะครับ ก็ค่าตัวเขาอยู่ที่มัน สองหมื่นสองร้อย บาท ก็ราคาค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของถ้าจะไม่ผิดนะ Cloudventure ที่ผมซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ Cloudtilt หนึ่งจุดศูนย์ ที่ผ่านมามันน่าจะ หมื่นแปดพัน นะ แต่รุ่นนี้ สองหมื่น เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโดดจาก รุ่นที่เป็น On ปกติ เพราะว่า On Cloudtilt ที่เห็นอยู่มันน่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน เอง แต่ว่าบวกโลโก้ Loewe เข้ามา หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดข้างในนะครับ บวกไปประมาณ หมื่นสองพัน ได้ ก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ ถือว่าซื้อแบรนด์เป็นหลักเลย แล้วก็ในส่วนของ คุณภาพอื่นๆเนี่ย ก็คือ On การตัดเย็บต่างๆ ก็คือ On ปกตินะครับ อย่างที่บอกไปว่า Cloud Venture ที่ผมเคยใช้เนี่ย การตัดเย็บที่เป็น Cloud รุ่น On ปกติเนี่ย เพราะฉะนั้นในส่วนของบางอย่างผมว่ามันยังมีข้อบกพร่องค่อนข้างเยอะในส่วนของ quality เองบางทีมันใช้ไปมันก็ เปิดหรือว่าแบบ มันใช้ไปค่อนข้างเสื่อมเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าตามจริงแล้วมันก็คือ On นะ มันอาจจะแบบไม่ได้มีการพรีเมียมในส่วนของขั้นตอนการตัดเย็บอะไรเพิ่มมากขึ้น เพียงแต่ว่ามันแค่เป็นการ collab แล้วก็ใส่โลโก้เข้าไปนะครับ ตรงนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับ emotional เป็นหลักก็คือว่าซื้อด้วยอารมณ์หรือว่าการตัดสินใจที่แบบมัน ไม่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงความสมเหตุสมผลหรือ quality มากยิ่งขึ้นยังไงมันก็คือรองเท้า On นะครับ เพียงแต่เป็นแค่โลโก้ Loewe เพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ก็มาถึงการสั่งซื้อนะครับ ซื้อยังไงซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ทุกคนเช็คที่เว็บไซต์ Loewe ก่อนเลยว่ามีของไหมนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเช็คล่าสุดนะวันที่ถ่ายคลิปก็คือเดือนกุมภาเนี่ย ของหน้าร้าน เอ้ย ของหน้าเว็บหมดหมดแล้วนะครับ ทุกสีทุกไซส์ไม่มีเลยนะครับ ขึ้น Notify มีหมดเลยนะครับ ก็ลองไปดูที่หน้าช็อปนะครับ ซึ่งคู่นี้บังเอิญว่าผมไปซื้อเดือนที่แล้ว ก็ยังได้ที่หน้าช็อปอยู่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าตอนซื้อเวนเจอร์เนี่ยหน้าช็อปไม่มี แล้วก็วันสองวันก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่มีให้ซื้อเลย แต่ตอนนั้นผมไปดูที่ช็อป Loewe ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่ามีของเหลือพอดีนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันก็มีแค่สีขาวเท่านั้นนะครับ คือจะบอกว่า เท่าที่ผมเช็คมาใครที่สนใจสีขาวครับ มันจะมีทุก สาขาเลยนะครับ คือที่ตัวพารากอนเนี่ยจะคล้ายๆเป็น flagship store คือมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามีทุกสี แต่ถ้าสาขาอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Emporium หรือว่า Central ชิดลมเนี่ยจะมีแค่สีขาวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไซส์เท่าไหร่ก็ต้องลองไปเช็คสต็อกกับทางหน้าร้านอีกที ซึ่งวันนั้นผมไปมีไซส์ สี่สิบสี่ พอดี ส่วนตัวไซส์ใช้ สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ เพียงแต่ว่ามันมี สี่สิบสี่ ผมก็เลยเอามาเท่านั้นนะครับ ก็เลยว่ามีอยู่คู่เดียวก็เลยตัดสินใจซื้อเลยนะครับ แล้วก็ คือการซื้ออ่ะมันเกิด impulse buying ก็คือแบบว่า คือวันนั้นก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน คือคนก็เข้ามาค่อนข้างเยอะ คือผมเข้าไปในร้านก็ไม่มีคนนะ แต่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บกำลังลองทาอ่าลองลองตัดสินใจดูรองเท้าอยู่ ก็มีคนเข้ามาประมาณ สอง สาม สี่ คนที่จะดูรุ่น Loewe On ก็เป็นอะไรที่กดดันให้เราต้องซื้อ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้มีคนต่อคิวรอจะซื้ออยู่แล้ว ก็เลยทำเป็นว่าต้องซื้อไป แต่สำหรับการใช้งานนะครับ มันค่อนข้างที่จะตัดสินใจถูกก็แหละที่ซื้อมา เพราะว่าถ้าไม่ซื้อวันนั้นก็คิดว่าน่าจะไม่มีของแล้ว แล้วก็ในเว็บไซต์ก็ไม่มีก็เลยหาซื้อยาก อีกอย่างก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจาก Cloud Venture เป็น Cloudtilt อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถามว่าการใส่ใส่สบายมากนะ เนื่องจากตัวพื้นรองเท้าเขาเขาค่อนข้างหนานะครับ ทำให้เราเดินค่อนข้างสบายเหมาะกับเดินเที่ยวหรือว่าใส่ไปไหนเดินไกลๆก็เอาเรื่องก็คือดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นว่า วันนี้นะครับสำหรับใครที่ตัดสินใจที่จะดูตัว Loewe On นะครับ ก็คิดว่าลองดูที่หน้าร้านเผื่อที่จะมีของอยู่ คิดว่าน่าจะ เข้ามาแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็คือว่าลอง stand by ดูที่หน้าเว็บไซต์ จะ คุ้มกว่าคือประหยัดไม่ต้องไปเดินหาแต่ละที่ให้มันเหนื่อยนะครับ แล้วก็ลองดูได้เลยก็มีชิปปิ้งได้น่าจะประมาณ week หนึ่งก็น่าจะของมาจากอิตาลีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ารองเท้าเขา ไม่แน่ใจว่าผลิตมาจากไหน แต่น่าจะไม่ใช่อิตาลีนะถ้าที่ผมเข้าใจนะครับ มันเป็น made in เวียดนามนะครับ เป็นรองเท้าแบบนั่นแหละ ผลิตจาก On นะครับ ไม่ได้ผลิตจาก อ่าพวกอิตาลีเหมือนของแบรนด์เนมอื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวใช้แล้วค่อนข้างเลอะง่ายนะเนี่ยเพิ่งเลอะไปเมื่อกี้วางรองเท้าเราเลอะตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่เลอะง่ายที่สุดนะครับ ก็โอเคนะในส่วนของการแคร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่สีขาวเราก็จะแบบ มีความเลอะเทอะง่ายหน่อย แล้วก็ต้องดูแลรักษาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็คิดว่า น่าจะครบสมบูรณ์แล้วนะครับในส่วนของการซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ก็ โทษทีนะครับ ไฟมันอาจจะ drop drop หน่อย เป็นเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดการปรับแสงหรือว่าปรับอะไรมันอาจจะแบบสว่างบ้างจ้าบ้างเดี๋ยวจะลองไป adjust ดูในคอมนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับคิดว่าถ้าครั้งหน้ามันอัดในรถแล้วมันเสียงมันค่อนข้างเงียบเนี้ยเดี๋ยวจะมาอัดในรถดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ